นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิภูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยอาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญญเลกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
พาหุง
สหัสสมภิเนมิตสาหุทันตังวิเมฆลังมุทิตโกรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชย มังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัพพรัตติงโกลัมปนาตวะกมังสมทานยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกจวรังอติมาตภูตังภาวาติจังกมัสเนวสุธารุนันตังเมตังบุเสตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุเกตคาธรรมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมานวันตังเอเทปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตตมุทรังอิวะคาปิเนยาจินจายทุสวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิมัจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทปุจคังวิพุทังมหิทิงพุเตนะเทระปุจเกนะธรรมาพยันโตอิทุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาอธิติปุจเกนะสุทันตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมติปกามิทานังญาณาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันติ หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมัยนโรสปัญโย
มหาการ
ุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยานสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปันโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุกโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกรรมังปเนธิเตปทังกินาปทังกินานิกัตวานลพันตเทปทังกิเน
สัพพพุท
ธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมังขันธานุภาเวนะปิฎกัจจยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏ กายสวัตกาพลวัตกาวันนวัตกาสุขวัตกาโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติธนังลาภังโสทิภายังลุขังพลังวิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะเทวเสถีภวันตุเต
สิริทิติ
มสิเตโชชยเสติมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการัสสสัพพันธรายนิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวันติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะเสทยานุพยัญชนานุภาเวนะอาทุนตรสตมังคลานุภาเวนะชัพพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมังขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะอัตถังคิกมัคคานุภาเวนะ อัตถสมาปัตติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนัตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุปัตถวทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังฆปาตุยหังสเมชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสัตวันสจีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาศปังภทวนภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ
ภวตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภวันตุเต
นักขัต
ตยักขภูตานังปาปังขหนิวารณาปริตตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตยักขภูตานังปาปังขหนิวารณาปร ตัสสานุภาเวนะ หันตวา เตสัง อุปัททเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปังคหนิวารณัง parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.